iPhone 17 ชาร์จไวขึ้นกว่า iPhone 16 จริง ๆ เหรอ หลายคนน่าจะสงสัยเรื่องนี้แหละ แต่ล่าสุด Charge Lab เขาเพิ่ง test iPhone 17 ตัวธรรมดา ว่าชาร์จเร็วสุดได้เฉลี่ย 27 ถึง 28 วัตต์ จากเดิม iPhone 16 แค่ 23 วัตต์ เอาจริงมันก็เพิ่มขึ้นนะ ถึงจะไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรมากก็เถอะ แต่ตัวที่น่าสนใจคือ iPhone 17 Pro ไปได้ไกลถึง 36 วัตต์แล้ว จากเดิมรุ่น Pro ปีที่แล้วได้แค่ 30 วัตต์ แปลว่าตอนนี้ชาร์จแบต 1-50%แค่ 20 นาทีเท่านั้น เร็วขึ้นจากเดิม 10 นาทีเลย แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ ใครที่พยายามจะใช้หัวชาร์จวัตต์สูงๆ เพื่อที่จะทำให้ iPhone ชาร์จไวขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะต่อให้ใช้หัวชาร์จ 140 วัตต์ ก็ไม่ได้ทำให้ชาร์จไวขึ้นกว่าใช้หัวชาร์จ 30 วัตต์นะ เพราะ iPhone มันจำกัดความเร็วไว้เพื่อน ใช้แค่ 29-35 วัตต์ก็พอแล้ว และใครอยากให้ตี๋โอแนะนำหัวชาร์จว่าควรใช้แบบไหนดี คอมเมนต์มาหน่อย เดี๋ยวตี๋โอหามารีวิวให้